สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ อ่านหนังสือพิมพ์มติชนสุดสัปดาห์นะครับฉบับวันที่สอง ถึงวันที่แปดธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับ เราอยากเรื่องเด่นในฉบับ หน้าปกเป็น รวมพลัง ไทยสร้างชาติ รวมไทยสร้างชาติ ฟากซ้าย แล้วก็อีกฟากขวาก็คือพลังประชารัฐ อ่านรวมๆกันก็คือ รวมพลังไทยสร้างชาติประชารัฐ รวม เขาก็วิเคราะห์ว่ารวมหรือ วงเล็บแล้วพัง พรรคเดียวกัน แต่ลอลิงวิ่งหนีนะครับอ่ะหน้า นี่คือหน้าปกนะครับ อาจารย์ประจักษ์ก้องกีรติมองการเปลี่ยนแปลงพรรคพี่ประวิตรกับพรรคน้องประยุทธ์ อ่ะเรามาดูเรื่องเด่นในฉบับนะครับในประเทศนี้เลยอันนี้อันนี้ ขอบคุณมติชนครับผม รวมไทยสร้างชาติ พลังประชารัฐรวมพลังหรือรวมกันพัง ในวันที่สังคมจับตาสองปอว่าจะแยกกันเดิน คนละทางหรือไม่ และจะแยกกันเดินอย่างไรแต่ละเส้นทางต่างกันอย่างไร พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเฉลยภาพทางการเมืองตัวเองอย่างไรหลังกระแสข่าวโหมไปในทิศทาง เดียวกันชัดเจนว่าจะไปต่อสู้ในนามพรรครวมไทยสร้างชาติแน่ๆ แต่พลเอกประยุทธ์ก็ยังนิ่งเฉยตามสไตล์เหมือนจะรับลงพลางที่เคยเห็นกันมานานหลายปี จะชัดแต่ก็ไม่ยอม confirm จะเปิดแต่ก็ไม่ทำให้เป็นทางการ มีเพียงคำตอบเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกาที่ผ่านมาว่ากำลังพิจารณาอยู่ ตามมาด้วยการลาออกจากตำแหน่งต่างๆของนักการเมืองน้อยใหญ่พรรคพลังประชารัฐข่าวการย้ายข้างสลับขั้ว โดยเฉพาะจากพรรคประชาธิปัตย์จนโดนข้อกล่าวหาตกปลาในบ่อเพื่อน จนทุกสายมุ่งไปสู่รวมไทยสร้างชาติ ในขณะที่พลเอกประยุทธ์ก็ยังเก้ๆกังๆแต่พี่ใหญ่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐชัดเจนกว่า ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัล พลาซ่า ภายหลังจากการเปิดงานสัมมนาและนิทรรศการเศรษฐกิจดิจิทัลไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ประเทศไทยไปไกลกว่าที่คิด Thailand สี่จุดศูนย์ The Future and Beyond พลเอกประวิตรก็ลั่นวาจาแบบไม่มีปรีมีขลุ่ย ตอบคำถามสื่อมวลชนอย่างอารมณ์ดีจริงจัง ชัดเจนเรื่องกระแสพลเอกประยุทธ์แยกตัวไปสู้ในนามพรรครวมไทยสร้างชาติ วงเล็บไม่รีบเดินหนีขึ้นรถเช่นที่คุณตานะครับ ว่ากันว่าพลเอกประวิตรชิงตอบคำถามนายกคำถามนักข่าวก่อน ที่นักข่าวจะถามเรื่องสถานการณ์ทางการเมืองด้วยซ้ำไปโค้ดคำพูดนะฮะ ว่าไง มีอะไรไม่มีหรอกนะ อย่ามาว่าผมเซ็ง เซ็งอะไรผมไม่เซ็งหรอกตื่นเต้นทุกวันจะไปเซ็งอะไรคุณวงเล็บสื่อเซ็งละสิ มาว่าผมครับไม่มีอะไรเครียดหรอกผมไม่เครียดอะไรเลยนะ โค้ดคำพูดปิดนะครับนักข่าวถามเข้าเรื่องกรณีสสพลังประชารัฐ โดนดูดมารวมไทยสร้างชาติเป็นประวิตรตอบมาว่า ไม่มีไม่มีไม่มีก็ดูดกันไปกันมานี่แหละครับ พลเอกประวิตรพูดเองหัวเราะเองนักข่าวย้ำว่าพลเมื่อพลเอกประยุทธ์ดูดไปแล้วพลเอกประยุทธ์จะดูดกลับหรือไม่ พลเอกประวิตรกล่าวว่าผมไม่ดูด ผมจะไปดูดใครมา นักข่าวถามว่าเห็นว่าสสพลังประชารัฐจะไปอยู่กับ พลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตรสวนกลับมาทันทีอ๋อเขาก็ไป ก็ไปพรรคเดียวกันนั่นแหละครับไม่มีอะไรหรอกครับ ถามย้ำ ว่าพูดได้ไหมว่าพลังประชารัฐกับพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคพันธมิตรกัน พลเอกประวิตรส่ายหน้า เล็กๆพร้อมกับคำตอบว่า พลเอกประยุทธ์กับผมเป็นพี่น้องกันนานนะไม่มีอะไร ถ้าอยากจะอยู่โน่นก็ไปผมไม่ว่าอะไร ผมไม่มีปัญหาอะไรไม่มีความขัดแย้งอยู่กันมา สี่ห้าสิบ ปีแล้วจะมาขัดแย้งกันคุณถามทุกวันเลยประชาชนรับทราบด้วยนะครับว่าผมไม่มีความขัดแย้ง นี่ผู้สื่อข่าวถามเองนะว่าให้ผมขัดแย้ง ผมไม่ขัดแย้งกับใครไม่ขัดแย้งกับคุณด้วยไม่ขัดแย้งกับอะไรกับใครทั้งนั้น เขาคำพูดปิดครับ พลเอกประวิตรก็เดินจากโพเดียมแถลงข่าวในการเลือกตั้งครั้งหน้าเราเห็นพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติ ร่วมกันตีหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าไม่ใช่ร่วมกันตีต่างคนต่างอยู่นะครับ เมื่อถามว่าแต่เมื่อกี้ยังเป็นพรรคเดียวกันพลเอกประวิตรกล่าวว่าก็รู้จักกันเขาก็เรียกพรรคเดียวกันสิเออต่อนะครับมติชนวิเคราะห์ต่อ นั่นคือพลเอกประวิตรที่ได้ช่วยไขข้อสงสัย ของสังคมเปาะหนึ่งแล้วว่า สองปอจะแยกกันจริงไหม คำตอบคือแยกกันจริงแต่ก็คือพรรคพวกเดียวกัน รวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐพรรคเดียวกัน การแถลงข่าวของพลเอกประวิตรครั้งนี้ทำให้รู้ว่าพลเอกประวิตรไม่ได้พูด เป็นแต่คำว่าไม่รู้ ส่วนพลเอกประยุทธ์ซึ่งปกติพูดน้ำไหลไฟดับกับปฏิเสธไม่พูดหลีกเลี่ยงพูดทิศทางกลางการเมือง แต่ทั้งสองมีอากัป กิริยาคล้ายกับเซตคิวมาในช่วงวันนั้น คืออารมณ์ดียิ้มแย้มทั้งคู่ ไม่ได้มีท่าทีโกรธเกรี้ยวประการใด แต่คนพูดบ่อยไม่พูด คนพูดน้อยพูดเยอะ อย่าลืมว่าพลเอกประยุทธ์และเครือข่ายมีผู้สนับสนุน มีบทเรียนแล้ว การเป็นนายกขาลอย นายกรัฐมนตรีขาลอย ต้องพึ่งพิงกับเครือข่ายพลังประชารัฐตลอดเกือบสี่ปีที่ผ่านมาสร้างความยากลำบาก มีการต่อรองมากมายไม่ใช่สิ่งที่คนอย่างพลเอกประยุทธ์จะชื่นชอบ การตั้งพรรคใหม่จึงเป็นทางออก เพราะรู้แล้วว่าการสร้างอาณาจักรตัวเอง ขณะที่ข่าวเคลื่อนไหวในระดับปฏิบัติการ การดูดตัวโทรเช็ค รายตัวตัดเกตสสเพื่อดึงเข้ามา ในพรรคเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งฝั่งของพลังประชารัฐ เครือข่ายพลเอกประวิตรและรวมไทยสร้างชาติ เครือข่ายกลุ่มก้อนทางการเมืองผู้สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ เรียกได้ว่าต่างฝ่ายต่างซุ่มกองกำลังกันอย่างเคร่งเครียด เครือข่ายของรวมไทยสร้างชาติพยายามเจาะพื้นที่ภาคใต้พื้นที่กทมโดยใช้ยุทธศาสตร์ดึงบ้านใหญ่มาร่วม ขณะที่เครือข่ายพลเอกประวิตรซึ่งรู้ว่าถูกดูดสสก็เหมือนพยายามจะดึงกลับหาคนใหม่เพิ่มรั้งบ้านใหญ่ไว้ให้มากที่สุด ดูข่าวรายวันดูเหมือนจะขัดแย้งกันอย่างมากแต่ในสถานการณ์การเมืองตอนนี้ต้องยอมรับว่าการแตกพรรคของสปมีความจำเป็นเชิงโครงสร้างบางอย่างจำเป็นต้องเกิดตามสถานการณ์การอยู่แบบเดิมไม่เปลี่ยนแปลงมองไม่เห็นอนาคตแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ในในช่วงไม่กี่เดือนก่อนเลือกตั้งไม่รู้ว่าปาฏิหาริย์ทางการเมืองอะไรเกิดขึ้นอีก ที่ห่วงกันคือการใช้กติกาเรื่องคุณสมบัติต่างๆมาจัดการกับฝ่ายตรงข้ามประมาทที่ไหนโดยเฉพาะเรื่องใหญ่ๆอย่างยุบพรรคแม้แต่เรื่องเล็กน้อยวงเล็บแต่ส่งผลมหาศาลวงเล็บปิดอย่างแบ่งเขตเลือกตั้งก็ต้องจับตา การตั้งพรรคใหม่เปิดโอกาสในเชิงโครงสร้างทางการเมืองในแง่ที่ว่าให้สองปอสามารถเดินเกมทางการเมืองของตัวเองไปตามหลักการวิธีคิดของตัวเองต่างฝ่ายต่างงัดแท็กติกทางการเมืองอะไรมาใช้ก็ตามนี่คือเรื่องของการแยกกันเดินส่วนจะกลายเป็นการรวมพลังหรือการรวมกันพังนั้นถ้าประเมินจาก <coughs> ผลสำรวจนิด้าโพลที่เปิดเผยผลสำรวจความนิยมทางการเมืองของบุคคลที่อยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีและพรรคการเมืองที่ระดับในระดับภาคกรุงเทพภาคเหนือกลางอีสานตะวันออกคะแนนฝ่ายค้านนำลิบยกเว้นภาคใต้ต้องบอกว่าทั้งพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติคงจะเหนื่อย ในงานเสวนาเปิดโกดังหนังสือที่มติชนอะคาเดมี่สิริพันธ์นกสวน สวัสดีคณะรัฐศาสตร์จุฬามองคล้ายกันว่าการแยกกันเดินไม่ใช่เรื่องแท็กติกกลยุทธ์อย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของวิธีการทำงานทางการเมืองด้วย อาจารย์ศิริพันธ์โค้ดคำพูดนะครับ การเกิดขึ้นของรวมไทยสร้างชาติเหมือนมือที่สามที่เข้ามา อย่างน้อยป้องกันไม่ให้เพื่อไทยกับพลังประชารัฐ อุ้ยโทษครับ เพื่อไทยกับพลังประชารัฐ มั่นหมาย แต่งงานกันได้ในที่สุด ได้เพิ่มโอกาสที่พลังประชารัฐจะไปรวมกับรวมไทยสร้างชาติสิริพันธ์ กล่าวด้วยมุมมองเชิงวิชาการ ดร.สิริพันธ์ชี้อีกว่ารวมไทยสร้างชาติถ้าไม่มีประยุทธ์ ก็จะเหมือนพรรคสายลมแสงแดด แม้ประยุทธ์มาแน่แต่พรรคก็ไม่มีบิ๊กเนมทางเศรษฐกิจ ทั้งที่ ทั่วโลกเศรษฐกิจจะถดถอยอีกในระดับในปีหน้า ฐานของรวมไทยสร้างชาติมาจากแฟนคลับประยุทธ์ บ้านใหญ่มาแน่คือกลุ่มสุชาติชมกลิ่นแต่โจทย์ทางการเมืองในการหาเสียง จะบอกยังไงที่ประยุทธ์อยู่ได้แค่สองปีสิริพันธ์ทิ้งท้าย อาการที่เกิดขึ้นในขณะนี้ในการชูพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อสะท้อนความจนตรอก ของฝ่ายอนุรักษ์นิยมไทยอย่างชัดเจนถึงกระนั้นองคาพยพอำนาจรัฐจะไม่เข้มข้นเหมือนในอดีตแล้ว นี่คือมุมมองวิเคราะห์นักวิชาการ แค่การดูเนื้อผ้ากันตรงไปตรงมาพรรคสองปอรวมกันแค่ไหน ก็ไปลองอีกฝ่ายชัดเจนแต่ดูเหมือนจะพิงอยู่ แต่ระบบ <coughs> การเมืองเก่า บ้านใหญ่ทุน แต่ถึงที่สุดแล้วเราต้องไม่ลืมมิติเชิงอุดมการณ์ ที่มาที่ไปของกลุ่มก้อนอำนาจทั้งสองกลุ่มนี้ ว่ามีประวัติศาสตร์ที่มาที่ไปทางความคิด ความเชื่อเรื่องอำนาจการเมืองสังคมที่คาบเกี่ยว ยึดโยงกันอยู่ แม้ที่ผ่านมาจะเห็นต่างพบปัญหา รอยแตกร้าวไปบ้าง แต่ถ้าพิจารณาดูดีๆมันเป็นความแตกร้าวในเชิงรายละเอียด แค่ลูกน้องแตกกันไม่ได้ทำให้หลักการใหญ่ จุดยืนความเชื่อที่โยงกันอยู่มลายหายไปแต่อย่างใด วงเล็บอาจจะงอนกันเล็กน้อย <coughs> ทั้งนี้ผลพวงหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องคะแนนหารร้อยไม่ขัดรัฐธรรมนูญก็น่าสนใจ เพื่อไทยใจชื้นแน่ๆส่วนพรรคเล็กห่อเหี่ยว คงต้องมีการรวมพรรคกันยกใหญ่เร็วๆนี้ ขณะที่เรื่องยุบสภาประเมินกันว่าไม่เกิดเร็วๆนี้แน่ ลุงตู่น่าจะอยู่ยืดยาวเพื่อทำคะแนนนิยม เพราะเพิ่งตั้งสามรัฐมนตรี ดังนั้นยุทธศาสตร์พรรคเดียวกันแต่แยกกันทำโดยมีส่วนหัว ยึดโยงรวมกันต้องต่อสู้ตรงข้ามไปตรงข้ามอย่างมีพลัง หรือรวมกันแล้วจะพัง ภายใต้ตัวแปรที่เปลี่ยนไปตั้งแต่กติกาความโกรธแค้นทางการเมืองที่เพิ่มขึ้น ปัญหาเศรษฐกิจสังคมที่แสนจะเปราะบางไปจนถึงเจเนอเรชันของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ไม่นานเดี๋ยวรู้ แต่วันนี้เราได้เห็นโมเดลใหม่ ของพรรคทหารแบบไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์การเมืองสมัยใหม่ ที่มาเดียวกันพี่น้องสายเลือดเดียวกันแยกเป็นสองพรรคดูดกันไปดูดกันมา ขอบคุณมติชนสุดสัปดาห์ครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตาม ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ